ตามกันต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีดราม่าครอบครัวเชื่อมจิตครับซึ่งล่าสุดนั้นได้มีการฟ้องร้องคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งทนายอนันต์ชัยไชยเดชและคุณอี้แทนคุณจิตอิสระโดยหมายศาลดังกล่าวนะครับทนายอนันต์ชัยเป็นคนนำมาโพสต์เอาไว้โดยในหมายดังกล่าวนะครับมีการระบุว่าทั้ง3คนนั้นกล่าวหาน้องไนท์ว่าเป็นเด็กออทิสติกรวมถึงมีดราม่าเกี่ยวกับการเชื่อมจิตในวันที่ 15 แค่ 10 วินาทีด้วยโดยเรื่องทั้งหมดนั้นทีมข่าวปากแซบครับได้มีการโทรไปสอบถามคุณต้นอ้อโดยคุณต้นอ้อนะครับมีการเปิดเผยว่าตนไม่ได้ดูตอนที่เขาเชื่อมจิตแต่ตนเห็นคลิปวิดีโอถามว่าเชื่อมจิต 10 วิเป็นยังไงก็มันไม่มีอยู่จริงนั่นไงมันจะเชื่อมยังไงถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมามันจะไปตอกย้ำถึงกรณีที่ตนเคยพูดเอาไว้ว่ามีประโยชน์ต่อศาลในวันที่ 17 หรือไม่ตนก็ต้องขอบคุณเขาที่ยังเอาเด็กออกมาไลฟ์สดซึ่งมันถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพม.ในการขึ้นศาลแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสำนวนคดีที่พวกเราจะไปแจ้งที่กองปราบเพราะพฤติกรรมของแม่ก็ยังไม่หยุดการกระทำสิ่งที่เขาแจ้งไปแล้วว่าเชื่อมจิตมันไม่มีในพระไตรปิฎกแต่แม่ก็ยังดื้อรั้นและพยายามว่าทำได้อยู่ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นประโยชน์แก่ฝั่งเราไม่ได้เสียหายอะไรเลยเป็นประโยชน์มากๆเมื่อถามว่าหมายศาลล่าสุดที่ออกมามีความกังวลหรือไม่ต้นอ้อก็บอกว่าไม่เคยกังวลหรือกลัวในเรื่องคดีอะไรเลยเพราะว่าที่ผ่านมาฝั่งนั้นเขาพยายามใช้กฎหมายปิดปากคนที่เห็นต่างซึ่งฝั่งเขามีหลายคนเลยนะที่ออกมาแล้วไม่กล้าที่จะมาแจ้งความเพราะว่าประชาชนทั่วไปเขาก็ไม่อยากมีใครขึ้นลงขึ้นศาลแม้แต่ตัวของเราเองก็ไม่อยากจะขึ้นศาลเอาเวลาที่มีอยู่ไปช่วยเหลือคนอื่นเพื่อต่อยอดได้อีกแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ต้องต่อสู้กันตามกระบวนการทางกฎหมายแค่นั้นเองซึ่งตนมั่นใจในพยานหลักฐานของฝั่งเรา
เป็นประโยชน์กับ สำนวนคดีที่พวกเราแจ้งไปที่กองปราบเช่นเดียวกันนะคะเพราะพฤติกรรมของแม่ก็ยังไม่หยุดการกระทำสิ่งที่เขาแจ้งไปแล้วว่าเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกเขาก็พูดชัดเจนแต่แม่ก็ยังดื้อรั้นที่ยังจะพยายามว่าลูกตัวเองเนี่ยยังทำได้อยู่
ค่ะ
ยังเป็นอยู่อันเนี้ยถือว่ามันเป็นประโยชน์ทางฝั่งเรานะไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรเลยถือว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ว่าวันนี้ค่ะเห็นทางด้านของทางทนายอนันตชัยค่ะมีการโพสต์เกี่ยวกับในเรื่องของหมายศาลนะคะที่ออกมาโดยมี ตัวของทนายอนันตชัยเองตัวของพี่ต้นอ้อแล้วก็ตัวของพี่อี้เองตรงนี้พี่ต้นอ้อรู้สึกกังวลหรืออะไรบ้างไหมอะคะ
อ๋อไม่ค่ะพี่ไม่เคยกังวลเลย พี่พูดตรงว่าพี่ไม่เคยกังวลเรื่องคดีความเลย
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งนั้นเขาก็พยายามจะใช้กฎหมายปิดปากคนที่เห็นต่าง
ค่ะ
ซึ่งหลายคนนะที่ออกมาจากกลุ่มเขาแล้วที่ไม่กล้าที่จะแจ้งความหรือเปิดโปงเรื่องพวกเขาเนี่ยเพราะว่าประชาชนทั่วไปเขาก็ไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาลถูกไหมคะ
ค่ะ
แม้แต่ตัวพี่เองเนี่ยก็ไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาลหรอกหนึ่งเสียเวลาเอาเวลาที่มีอยู่ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อยอดอีกตั้งเยอะแต่
ค่ะ
ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการตามกฎหมายแค่นั้นเอง พวกพี่ก็มั่นใจในพยานหลักฐานของทางฝั่งเราพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับคุณต้นอ้อยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้คุณแม่บอกมาตลอดว่าเขาไม่เคยรับเงินแต่ก็รับเงินจากแอดมินโดยข้อมูลตรงนี้ตนได้มาเกือบทุกวันเพราะว่าที่ผ่านมาแอดมินไม่เคยได้ค่าจ้างมีแต่เสียเงินซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นแค่น้ำจิ้มและข้อมูลอันไหนที่ได้มาก็มีการส่งไปให้กับตำรวจหมดแล้วซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวิดีโอที่น้องมีการโอนเงินโดยมีการเอาโทรศัพท์ของแอดมินไปกดโอนเงินเองเนี่ย 6,000 ถึง 7,000 ตนเองก็มีเขาจะแก้ตัวอย่างไรว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนั้น
บอกมือเธอก่อนเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้เกี่ยวกับน้ำหรอคะ โอเคโอเค
2,000นะอาจารย์
ข้อหาโอนช้า
โอ้ยมีถึงไปป่ะบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมไม่แค่นี้เองไม่ถึงอาจารย์เดี๋ยวเปิดบัญชีหน้าแล้วกันค่ะ มีหลายอัน โอ้ยไงอาจารย์อ่ะ
โอ้โหอาจารย์น่าสงสัยมากเลย
โอ้ย7,000หมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
อาจารย์
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูด7,000เนี่ย อาจารย์นะคะ
แม่น้อง
สาธุค่ะสาธุค่ะ
โอนอาจารย์
บอกมาเลยแค่นั้นน่ะบอกมาเลย หมดตูดไปแล้ว7,000เฉลย
ฮะ
เอาจริงเหรออาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย ขนลุกเลย
คุ้มมากเลยอาจารย์
โอ้อาจารย์ จริงเหรอคะ
ที่เรียนก็คุ้มสุด
อุ้ยขอฟังเพลง
ๆดีกว่าเป็นปุ๋ยไปนะ <laughs> อาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย
ถึง100,000แล้ว
เย้
สีทองเหรออาจารย์
สีทองสีทอง
โอ้ยสาธุค่ะ เสกจากขี้ใช่ไหมอาจารย์
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอ่ะพี่โอ
7,000ใช้
7,000จะให้คุ้มแล้ว
แค่นี้ก็ดีใจแล้วอ่ะ
เอาไม่ให้ถามแล้ว
ถ้าถามว่าหลักฐานที่ตนได้มาทั้งหมดนั้นสามารถตีความว่าเป็นการฟอกเงินได้หรือไม่ตนไม่กล้าตีความต้องให้ตำรวจตีความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มานั้นมันจะเชื่อมโยงไปจนถึงเรื่องการฟอกเงินหรือไม่ตรงนี้ต้องให้ทางตำรวจให้คำตอบแต่สำหรับนักกฎหมายในหลายท่านเขาก็มองไปจนถึงในเรื่องของการฟอกเงินประมาณ 80% แต่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ที่ตำรวจทำสำนวนด้วยซึ่งตนก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าโดน 100% หรือว่าไม่โดนถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสำนวนคดี ตนก็จะส่งให้กับทางตำรวจทั้งหมดเลยสำหรับที่ศาลจะมีการไต่สวนนัดแรกตนมองว่าคงยังไม่ได้สรุปนะเดี๋ยวนั้นเลยคงจะเป็นวันหรือ2วันซึ่งต้องให้ท่านผู้พิพากษาดูหลักฐานต่างๆแต่ในส่วนของพม.ก็มั่นใจในพยานหลักฐานสำหรับกรณีนี้มันไม่ใช่กรณีฉุกเฉินก็น่าจะต้องใช้ในการพิจารณาสักวัน2วันแต่ถ้าเป็นฉุกเฉินก็สามารถที่จะตัดสินในวันที่17ได้เลยถ้าผลมันออกมาเป็นบวกมันก็จะเป็นผลทำให้พ่อและแม่ของเขานั้นต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการตัดสินก็ต้องรอประมาณ 2-3 วันถึง 1 สัปดาห์ถ้าผลออกมาลบทางเราก็ยังมีในส่วนของทางกองปราบเราก็มีส่วนของทางทนายอนันต์ชัยอยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะจบลงอย่างไรจะบวกหรือจะลบรอติดตามได้เลยครับ